ครับก่อนอื่นขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ตกปลากดอีกแล้วครับ วันนี้เรามาตกไกลถึง จังหวัดอำนาจเจริญครับ
คือจั่งสิไกลเนาะ
จังหวัดอำนาจเจริญครับ
กำลัง
อำนาจเขตไหนเขตอำเภอชานุมานครับครับวันนี้ก็ครับข้างหน้าครับ ไตสักดาครับเซียนแม่น้ำโขง อำเภอชานุมานเลยครับเนี่ย ไปไงครับอยากกินปลาใหญ่มากเลยครับ วันนี้มาครับ เทพปอนครับ ผู้ไม่เคยได้ปลาสักเถื่อ วันนี้ก็สิ
แม่แล้วว่าเปิดไม้เปิดไม้อยู่เท่าเถื่อ
ครับวันนี้เขาจะมาเบิ่งหมายชานุมานครับ หมายที่ลำลือว่าปลาหลายครับปลากดปลายางปลายางนี่หลายครับ วันนี้น้ำแดงไหลดีครับ
หมู่บ้านเป็นไงครับหมู่บ้านครับผลงานครับ
ครับ ผู้นำไป ครับตอนนี้กันจะไปเข้าหมายครับ ชมบรรยากาศครับ ไปเข้ามาเนี่ยพอพิดบังกันวะ <laughs> ไปครับไป
ไอ้ตะกัว40เป็นวะ ไอ้ตะกัว40
ระวังขี่เรือเขาไม้กับชมบรรยากาศที่สวยไปน้ำครับ ด่านอำเภอชานุมานครับ ครับฝั่งนั้นเป็นฝั่งลาวครับสปป.ลาว ตอนนี้เรากำลังหาไม้ครับตอนนี้หาไม้ยังบ่ได้ครับ แต่ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อนครับ ครับมานี้ครับ มาถึงจุดหมายแล้ว อยู่กลาง โค้งแล้วตัวนี้ ถิ่มสมอแล้ว เอาอยู่วะ โอ้ยจอด
ครับตัวนั้นครับ3 คนครับ ครับจะมาลุ้นแล้วครับวันนี้แต่เวลาบันเทิงแล้ว โอ้ยลืมเปิดกล้อง
สัวตาย
โอ้ยโชว์ไปนะโชว์ไปนะจะบ้าพ้นหรอวะ
โอ้ยบูดดอก
เอ้ยตัวแรกมาเนาะใส่ยกยกยก โอ้ยเสียดายตะกี้ลืมเปิดกล้อง แต่หากมีผลงานครับ ใส่สวยเลย รุ่นต่อไปครับ มาแล้วครับตัวที่2โอ้ ใส่สวยครับกำลังสวยแล้วโชว์โชว์โชว์จะเฝ้า โอเคครับตัวที่2ครับ รุ่นต่อไป เขาลงเหยื่อแล้วเขาจะนั่งรุ่นไปครับ นั่งกินบรรยากาศไปครับ ขนาดกิน2ตัวแล้ว ครับมาอีกแล้วครับ ตัวที่3ครับ โอ้โหกินอยู่ของผู้เดียว เอ้ยหางแดงว่ะ เอ้าเจอหางแดงครับ หางแดงมาแล้วหางแดงมาแล้ว อยู่ได้เดี๋ยวสวยแต่ตัวใหญ่ โอ้โห
ตัวประมาณซ้ำมือนี่ละซ้ำเทียนนี่แหละ
โอ้ครับมาแล้วครับ จุดเจือมาแล้วจุดเจือมาแล้ว
ยืนได้ยืนได้
หางแดงครับโทษโทษ
โอ้ย
กินของผู้เดียวครับใส่สวยเลยโชว์แน่เลย
ใส่ผู้เดียวนี่บ่
แน่ใส่สวยเลยครับ รุ่นต่อไป
ใส่ผู้เดียวนี่บ่
ตอนนี้กันกันแล้วครับ
มีแต่ผู้กลัว
ฮะ อ้าวเสียนปล่อยครับพวกนี้
เสียดปล่อยเจ้าของเองบริการจะเสียกูเลยเงือดไหล บอกคือกูเสียดปล่อย
รุ่นต่อไปครับ ครับอยู่บออยู่วะ
โอ้หินไหนนะ ฮะ
ลงหูหินวะ
วายวะ รู้สิเหรอ
ครับตัวนี้นาแลนเขาก้อนหินครับแลนเขาหูหิน
ฮะ
ครับ
บ่ต่ำกว่า60
อันกลัว
ต่ำกว่า พยายามวัดให้ไวขึ้น
เป็นจังไดรุดวะ
เอาท่านี้ไว้ท่านี้ไว้ ท่านี้ไว้เดี๋ยวไปตัดสคริปต์ในบ้านอ่ะ ขาดปุ๊ด
ครับตัวนี้คลองครับ
มาแล้วครับตัวแรก
ครับจัดแล้วครับจัดแล้วเอ้า
บอก
เอาอีกแล้วจัง้สั้นเหรอ
เอิกแล วว่าจะ โอ้ยเงือดไหลนะครับเนาะ
อีกแล้ว
เบิ่งที่ล่ะครับแต่ห่วงแต่รับกอง
รุดแล้วครับรุดแล้ว
ก่อนไปดู
ครับฟังนั่นจัดแล้วครับ มีใส่ครับมีใส่มีใส่
ตรงไหนมาจ๊ะ เออขอไอ้กระสอบปุ๋ยมาจ๊ะ
รุ่นครับรุ่นอาจจะมีใส่ครับ
เสือในมาจากมันเซิน โอ้
ว้าวหางแดงครับหางแดง ช่วยด้วยครับช่วยนะ ครับโอ้สวยงามเลย มีแต่ข้าวอะ ลุยต่อไป เอาครับมาชมบรรยากาศของไม้สุดท้ายของมื้อนี้ครับ ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน อาจจะเข้าไม้สุดท้ายแล้วก็เขาก็จะขึ้นฝั่งแล้วก็เขาก็จะสรุปผลงานครับ เราจะลุยไม้สุดท้ายของวันนี้ ไปลงไปก่อนเจ้า
มันอยู่ตะวัน มันอยู่บ้านหอดเฮือนแล้วบ่ อยู่บ้านก็อยู่เฮือนนะ
แสงไก่จะเบิดแล้วครับ ทีมสมอบ่ลงเลย บ่เกาะเลย ครับวันนี้จะสรุปผลงานของวันนี้ครับมื้อนี้ก็มีเวลาหลายก็ครับประมาณใส่เวลา3 ชั่วโมงครับ เห็นไหมครับ ได้ปลาครึ่ง ปลาครึ่งน้อย
ลูกหลานมัน
2 ตัวครับ ก็ที่เหลือก็เป็นปลากด 4-5 ตัว ปลายางน้อยอีก3-4 ตัวครับ โอเคครับเอาจบคลิปนี้ไปคลิปนี้ครับ
ไปเพื่อนกัน